คลิปนี้เป็นคอมเมนต์ของชาวจีน หลังจากที่วิวกุลวุฒิสุดท็อปฟอร์มโค่นฉียู่ฉีมือหนึ่งของโลกจากจีนไป 2-0 เกม ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในการแข่งขันแบดมินตันชายเดี่ยวโอลิมปิก 2024 เมื่อคืนถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีกับวิวกุลวุฒินะครับสำหรับชาวไทยของเราที่เขาเล่นได้อย่างเหนือความคาดหมายด้วยการตบเอาชนะฉียู่ฉีมืออันดับหนึ่งของโลกจากจีนไป และชนะแบบขาดลอย 2-0 เกมนะครับในการแข่งขันโอลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ในแบดมินตันประเภทชายเดี่ยว รอบ 8 คนสุดท้าย ระหว่างฉียู่ฉีมือหนึ่งของโลกจากจีนพบกับวิวกุลวุฒิมือ 8 ของโลกจากไทยฉียู่ฉีกับกุลวุฒิเคยพบกันทั้งหมด 4 ครั้ง เป็นทางฝั่งฉียู่ฉีที่เอาชนะไปทั้ง 4 ครั้งรวด โดยครั้งล่าสุดในศึกเอเชียเกม 2023 ฉียู่ฉีเอาชนะกุลวุฒิ 2-0 เกม 22-20 และ 21-13 สำหรับผลการแข่งขันในครั้งนี้ไม่เหมือนกับครั้งที่ผ่านมา โดยในเกมแรกทั้งสองฝั่งผลัดกันนำคะแนนในช่วงต้น วิวได้จังหวะออกนำครึ่งเกมแรก 11-9 โดยวิวพยายามรักษาแต้มก่อนที่จะสามารถปิดเกมแรก 21-12 ขึ้นนำ 1-0 เกม เข้าสู่เกมที่ 2 ครับ วิวเริ่มต้นดีทำคะแนนขึ้นนำติดต่อกัน 7-1 นะครับทางฝั่งฉียู่ฉีพยายามทำคะแนนไล่ขึ้นมาเป็น 5-12 แต่ว่าวิวรักษาแต้มไว้ได้กลับมาปิดเกมด้วยสกอร์ 21-10 ทำให้กุลวุฒิมือ 8 ของโลกจากไทย เอาชนะฉียู่ฉีมือ 1 ของโลกจากจีนไป 2-0 เกม 21-12 และ 21-10 สำหรับวิวเป็นนักแบดมินตันชายเดี่ยวในรอบ 20 ปีที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศหลังจากที่บุญศักดิ์พลสนะเคยทำไว้ในโอลิมปิกปี 2004 ที่กรุงเอเธนส่วนวิวกุลวุฒิก็ได้เปิดใจหลังจากจบการแข่งขันว่าเล่นได้ค่อนข้างโอเค เชื่อว่ากดดันแต่ว่ากดดันน้อยกว่าเขาทำให้ค่อนข้างเล่นได้ดี ผมพยายามเล่นเกมบุกมากกว่า ไม่ให้เขาได้เล่นเกมบุกที่เขาถนัดด้วยความที่เราต้องเร่งทำให้ฝืนตัวเองหน่อย มองว่าการที่มาครั้งแรกแล้วคว้าเหรียญเลย ผมว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก ยิ่งเป็นรายการใหญ่ๆ ไม่มีประสบการณ์ แต่ผมเชื่อว่าผมจะทำผลงานตัวเองให้ดีที่สุด และนี่ก็เป็นสิ่งที่วิวเปิดใจออกมาหลังจากจบการแข่งขันนะครับส่วนคอมเมนต์ของชาวจีนนะครับแอดได้ไปรวบรวมมาให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับไปดูว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นต่อผลงานการแข่งขันของวิวและฉียูฉีครั้งนี้อย่างไรบ้างนะครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่ามันเป็นเกมที่เหนือจินตนาการชายเดี่ยวของไทยและหญิงเดี่ยวปีนี้โดนใจมากชาวจีนคนถัดมาครับเขาแสดงความคิดเห็นว่าขอแสดงความยินดีที่เอาชนะฉียูฉีคอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาชนะฉียูฉีแต่การเอาชนะทั้ง2เกมด้วยการกวาดล้างนั้นน่าประทับใจจริงๆคอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่าเซอร์ไพรส์จริงๆฉันหวังว่าเขาจะเอาชนะคู่ต่อสู้ของเสี่ยวเทียนได้อีกครั้งในวันนี้ คอมเมนต์ถัดมาครับแพ้ชนะไม่สำคัญมิตรภาพต้องมาก่อน ชาวจีนคนถัดมาคนนี้เขาบอกว่ายินดีด้วยประเทศไทยยินดีด้วยกุลวุฒิจากคอมเมนต์นี้ครับชาวจีนคนถัดมาได้เสริมว่าน่ากลัวมากเมื่อก่อนแรงดึงดูดของเขาน่าเบื่อมากแต่ตอนนี้ประกอบกับความเร็วในการโจมตีของเขาแล้วฉันประทับใจเขามากคอมเมนต์ถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าอนาคตจะเป็นของเขาฉันคิดว่าเขาจะได้เหรียญทองในครั้งนี้ด้วยจากนั้นนะครับคนถัดมาได้เสริมอีกว่า ยากที่จะบอกว่าชียู่ฉีต้องการจัดการกับแอนเดอร์อันเทอร์เซนหากเขาเพิกเฉยต่อตัวของเขาเองครั้งนี้กุลวุฒิเตรียมตัวรับมือกับชียู่ฉีได้ดีมากความคิดเห็นคนถัดมาครับเขาบอกว่ายิ่งหวังสูงยิ่งล้มเหลวมันเป็นการสูญเสียที่น่าเกลียดมากจากคอมเมนต์นี้ครับชาวจีนคนต่อมาเขาเสริมว่ายังเป็นเรื่องใหญ่ให้กับฉียู่ฉีเพื่อชนะและคว้าเหรียญทองเขาสมควรที่จะแพ้ให้กับประเทศไทย ส่วนอีกคนครับได้แสดงความคิดเห็นว่าบางครั้งการหวังสูงเกินไปก็สร้างแรงกดดันให้กับผู้เล่นอย่างมากอีกคนนะครับเขาบอกว่าความมุ่งมั่นและความพยายามของกุลวุฒิอยู่ในระดับปานกลางหากฉียู่ฉีนำด้วยคะแนนที่ห่างกุลวุฒิจะยอมแพ้แม้ว่าฉียู่ฉีจะไม่ต่อสู้กับเขาก็ตามตอนนี้ประโยคนี้สามารถนำไปใช้ได้กับตัวของเขาเอง คอมเมนต์นี้สื่อถึงโค้ชของชาวจีนนะครับที่พูดไว้ก่อนหน้านี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมาครับเขาบอกว่ากุลวุฒิถ้าไร้อาการบาดเจ็บถือว่าสุดยอดจริงๆต่อมาครับวันนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉียู่ฉีวันนี้กุลวุฒิเยี่ยมมากสถานะแชมป์โลกกลับมาแล้วหวังว่าฉียู่ฉีจะได้พักผ่อนและปรับสภาพให้ดีขึ้นเพราะตอนนี้หน้าของเขาซีดมากจากเม้นนี้ครับคนถัดมาได้เข้ามาตอบต่อว่าสถานะนี้ดีกว่าการแข่งขันชิงแชมป์โลกด้วยซ้ำการลุกและการป้องกันมีความสอดคล้องกันจากนั้นคนต่อมาครับเขาเสริมว่าและเขาก็นิ่งมากโดยไม่มีความตื่นเต้นในการแสดงออกในเวลาเดียวกันเมื่อฉียู่ฉีเร่งความเร็วของเกมมากขึ้นเขาก็สามารถเร่งความเร็วได้ทันทีเช่นกัน ชาวจีนอีกคนเขาบอกว่าจริงๆแล้วกลอุบายและไหวพริบของฉียู่ฉีได้รับการแก้ไขแล้วชาวจีนคนถัดมาครับพูดถึงวิวว่าเขาอยู่ในสถานะนี้โดยมีเป้าหมายที่จะเป็นแชมป์โอลิมปิกความคิดเห็นคนถัดมาครับเขาบอกว่ากุลวุฒิกลับมาแล้วเขากำจัดฉียู่ฉีไปได้2เกมรวดและฉียู่ฉีก็น่าสงสัยมากตลอดทั้งเกมยินดีด้วยกุลวุฒิ คนถัดมาครับเขาบอกว่ากุลวุฒิอดีตแชมป์โลกกลับมาแล้วเขาเอาชนะฉียู่ฉีซึ่งอยู่ในจุดสูงสุดของเขาแล้วจริงๆนอกจากนี้ยังเป็นการบรรลุผลที่รวดเร็วอีกด้วยน่าจะเป็นเพราะพระเอราวัณสุดยอดมากชื่นชมเลยยินดีกับประเทศไทยด้วย ความคิดเห็นถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าฉันรู้สึกประหลาดใจด้วยที่ฉียู่ฉีไม่เหมือนตัวตนปกติของเขาในวันนี้ฉันสัมผัสได้ถึงสัญชาตญาณว่าคนรักของเขาแต่งงานแล้วและเจ้าบ่าวไม่ใช่เขามันอาจจะเป็นจุดจุดจุดใจของเขาเจ็บจริงๆกุลวุฒิควรรู้ว่า เรากำลังดูลีซีเจีย ดังนั้นรีบทำมันให้จบ คนนี้เขาน่าจะสื่อตอนที่วิวกำลังแข่งกับฉียูฉีด้วยนะครับ แล้วก็ลีซีเจียก็มีการแข่งขันด้วยเช่นกันครับต่อกันที่คอมเมนต์ถัดมาครับเขาบอกว่าเจ๋งมากที่เคียฉียูฉีตัวเต็งอันดับหนึ่งของโลก เขาอาจจะคว้าแชมป์ได้สำเร็จ แน่นอนว่าถ้าเขายังร้อนแรงแบบนี้ เป็นเรื่องยากที่ลีซีเจียจะเอาชนะกุลวุฒิในปัจจุบันได้ต่อมาครับเป็นความไม่พอใจที่ใหญ่ที่สุดในการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้ มือวางอันดับหนึ่งถูกจัดการไป 2-0 เกม เป็นคะแนนที่น่าเศร้าจริงๆ ลีซีเจียเข้ารอบต้องระวังกุลวุฒิจริงๆ ฉันรู้สึกแบบนั้นจากคอมเมนต์นี้ครับคนถัดมาได้ตอบกลับว่า ในเวลานี้รู้สึกเหมือนว่าใครก็ตามที่เจอกับกุลวุฒิจะต้องคุกเข่าการเล่นอย่างรวดเร็ว การป้องกัน และความเร็วดีกว่าการแข่งขันชิงแชมป์โลกอีกด้วย แม้แต่สไตล์การเล่นก็ถูกแทนที่ด้วยการลุกที่รุนแรง คนถัดมาครับเขาเสริมต่อไปว่ากุลวุฒิเป็นผู้เล่นที่ครองบอลได้ละเอียดอ่อนที่สุดในบรรดาผู้เล่นปัจจุบัน คอมเมนต์ถัดมาครับคุณจำสิ่งที่โค้ชพูดกับลีซีเจียได้ไหม ในที่สุดมันก็เกิดขึ้นกับเขาคอมเมนต์ถัดมาครับประเทศไทยแข็งแกร่ง ผู้ชายโสดจะดีกว่าเสมอ ไม่จำเป็นต้องเห็นธงชาติจีน ฉันรักคุณประเทศไทย ต่อมาลีซีเจียคว้าโอกาสนี้ไว้ศัตรูเก่าของมาเลเซียตกรอบแล้ว คุณคือความหวังสุดท้ายของมาเลเซีย ถัดมาครับกุลวุฒิของประเทศไทยเยี่ยมมาก สถานะของสถานการณ์นี้สามารถอธิบายได้ว่าเขาน่ากลัวและแข็งแกร่งเกินไป เขาเกือบทำให้มือวางอันดับหนึ่งของโลกได้รับคะแนนต่ำกว่า 10 คะแนน ในเกมที่ 2 ชียูฉีกังวลมากเกินไป หากกุลวุฒิรักษาสถานะนี้ไว้ เขาอาจจะคว้าเหรียญทองได้จริงๆจากคอมเมนต์นี้ครับคนถัดมาได้ตอบว่า ถึงแม้ว่าอาฉีจะแพ้ แต่ความมีน้ำใจนักกีฬาของเขาก็คุ้มค่าที่จะเรียนรู้ถัดมาครับคนนี้บอกว่าวันนี้กุลวุฒิมาแข็งแกร่งมาก คุมจังหวะหน้าเน็ตได้ดีจริงๆ สมควรแล้ว ถัดมาครับโค้ชชายเดี่ยวชาวจีนเคยบอกว่าความมุ่งมั่นและคุณภาพของเขาอยู่ในระดับปานกลาง ถ้าคุณนำเขาไปด้วยคะแนนที่ห่าง คุณไม่ต้องต่อสู้กับเขา เขาจะยอมแพ้ด้วยตัวเอง ดูเหมือนว่าจะเป็นจริงสำหรับชีอยู่ฉีในวันนี้ ขอแสดงความยินดีกับกุลวุฒิวันนี้เขาทำผลงานได้อย่างไม่มีที่ติในทุกด้าน ทั้งการลุกการป้องกัน และการเข้าหน้าเน็ตจะเห็นได้ว่าเขาเตรียมตัวมาเต็มที่ก่อนเกมคอมเมนต์ต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นจินตนาการของตัวเองหรือเปล่า แต่มีใครคิดว่าสไตล์การเล่นของกุลวุฒิจะเหมือนกับลีชองเหวยบ้างไหมคอมเมนต์ต่อมาครับกุลวุฒิเล่นได้ดีมากและอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม ชียูฉีแทบจะทะลุผ่านไม่ได้เลย และเขาก็ทำผิดพลาดเมื่อเขารีบ คะแนนแบบนี้ค่อนข้างคาดไม่ถึงกุลวุฒิยังยุติความหวังของชาวจีนด้วยและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของชาวจีนนะครับที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อผลการแข่งขันระหว่างฉียูฉีและวิวกุลวุฒินะครับข้อมูลในการแปลหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ